อ่ะวันนี้เรามาตามกระแสคริปโตหน่อยครับคริปโตแตกตอนนี้กองทุนล้มระนาวเลยครับ ไม่ล้มก็เตรียมล้มเนี่ย
อ่า โอเคครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ
ครับ
ตลาดหุ้นนะแน่นอน ลงเต็มตัวคริปโตพอเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้างอย่างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อืม
งั้นก่อนดูอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ครับ
อ้าวมาไม่รอช้าดูกันเลยมาเพราะ ไม่มีอะไรลุ้นมาก
<laughs> ดูกันไว
นี่คือสถานการณ์ของ Bitcoin ก่อน Bitcoin กันนะ
ๆครับ
ตัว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 พ่อของคริปโตเลย <laughs>
<laughs>
ส่งกราฟล่าสุดนะครับลงมาถึงล่างของจอนะครับตอนนี้ <laughs> อยู่ที่ หมื่นแปดพัน กว่าอย่างที่เราวิเคราะห์ไว้แต่ตอนนั้นว่าเขาจะลงมา test แนวรับที่ หมื่นแปดพัน
อืม
ครับ test แนวรับที่ หมื่นแปดพัน ต้นๆประมาณนี้ครับซึ่งก็ test รู้สึกว่าถ้าดูตามไส้เนี่ยหลุดแย่หลุดไปแล้วครับก่อนจะเด้งกลับมาเนี่ยลงไปถึง หมื่นเจ็ดพันหกร้อย กว่าๆด้วยนะ
ใช่ครับ
มี เจ็ดพันหกร้อย กว่าๆด้วยก่อนจะเด้งกลับแต่การเป็นการเด้งกลับซึ่งยังไม่ส่งสัญญาณว่า เด้งเพื่อที่จะกลับตัว แต่จะเป็นการเด้งแบบนี้ไหมนี่นะขยายดูเขียวๆนะ
พัก
เด้งแบบนี้เด้งแล้วลงต่อเด้งแบบนี้เด้งแล้วลงต่อนะครับ
อืม
นั้น Bitcoin นะครับก็ต้องบอกว่า ดู time frame day ยังไม่เห็นแสงสว่างอะไรเลย นะครับดู time frame ชั่วโมงสิเป็นไง time frame ชั่วโมงแล้วครับเช่นเดียวกันนะครับ high ยังต่ำลง low ก็ต่ำลงเลยนะครับชุดนี้ทำท่ามันจะยก high low นะครับแต่ high ก็ยังคงต่ำลงก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวเห็นเช่นเดียวกันสำหรับตัวนี้นะครับ
ครับ
ดูของ indicator นะครับส่งสัญญาณอะไรเป็นความหวังบ้างไหม
อืม
ไม่มี convergence ขาลงไปด้วยกันทั้งคู่นะครับไม่มีเลย ไม่มีการเอ่อเรียกว่า hidden divergence ก็ไม่โชว์ว่าจะกลับตัวไม่มีนะครับ
ไม่มีอะไรให้หวังเลย
ไม่มี regular divergence hidden divergence ก็ไม่โชว์ไม่มีนะครับสำหรับ Bitcoin ไม่ปรากฏสัญญาณชีพให้เห็นนะครับ
คือไม่มี
<laughs>
เรียกว่าไม่มีความ <laughs> ไม่มีแสงสว่างปลายอุโมงค์เลยดีกว่า
ไม่เจอเลยนะครับไปดู time frame week นิดนึงว่าพี่เขาจะไปหาอะไรถัดไปต่อเมื่อไหร่นะถ้าถ้า time frame week เนี่ยนี่เขามาอยู่แนวรับสำคัญเลยซึ่งเป็นแนวเบรกเลยนะ หมื่นเจ็ดพันหกร้อย ตอนนี้นะครับส่วนแนวรับเมื่อวานลงไป
ครับ
test แล้วนะ เมื่อวานหรือวันนี้ไม่แน่ใจ test ตัวนี้ไปเนี่ยเมื่อวานเมื่อวานใช่ไหม test ไปนะครับ
อืม
ทีนี้ ถ้าเขาหลุดจากโซน หมื่นแปดพัน ตรงนี้ล่ะ ถ้าตาม frame week ไปลงตรงไหนอีกนี่แล้ว โซนนี้แหละครับประมาณนี้ แถวแถวหมื่นไม่ถึงหมื่นหนึ่งด้วยนะถ้าทำ frame week นะนะครับ ลงประมาณนิด้นิดเลยครับคราวนี้
โอ จานตีต่ำกว่าผมอีกอะ
นี่คือ time frame week นะเดี๋ยวขอดู time frame day หน่อยว่า time frame day เนี่ย ไกลๆของเขาเนี่ยนะครับขอดูว่าไกลๆเนี่ย นะครับไกลๆของเขานะจาก time frame week นะ มาดู time frame day ที่ไกลๆสิ มันต้องหาไกลมากอ่ะเนี่ยคือโซนที่หล่นมาล่าสุดอยู่ที่โซนนี้นะจากหมื่นแปดใช่ไหม
นะ ครับใช่ ๆ ๆ นี่ล่าสุดครับ
อ่าลากจากหมื่นแปดนิดนึงนะครับ หมื่นแปดเนี่ยแนวรับที่อยู่ใกล้ๆนะครับก่อนนะใกล้ๆก่อนก็ประมาณโซนประมาณสักหมื่นหกหมื่นหกกว่าๆนะเนี่ย
ครับ
ที่โซนตรงนี้โซนนี้หมื่นหกกว่าๆซึ่ง ต้องบอกว่าโอกาสหลุดสูงพอหลุดโซนนี้ก็จะมีโซนแนวรับโซนนี้โซนก็คือประมาณสักแถวๆสัก หมื่นสี่พันเจ็ดประมาณนี้ครับ
หมื่นสี่
เมื่อกี้ดู time frame week มันจะลึกหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น หมื่นดูหมื่นหกหมื่นสี่จะเป็นจุดกลับตัวเอาอยู่บ้างไหม แต่ดูในของ indicator ต่างๆก็ยังไม่ส่งสัญญาณว่าจะให้กลับตัวเห็นนะมันก็ต้องบอกว่า
ครับ
Bitcoin ยังยังครับยังต้องคอยกันต่อไปนะ Bitcoin
<chuckles> คอยกันยาว ๆ เลยครับงานนี้
ครับ อ่ะนะครับมาดูอีกสักตัวที่เพื่อนเขาเพื่อนเขาเพื่อนเขาครับ
อา เพื่อนเขาอันดับ สอง Ethereum ครับ เนาะ Ethereum
Ethereum นะครับ อี ที เอช นะครับ ดูสิ Ethereum เนี่ยครับจากที่เราดูไว้โซนๆมันแต่สักพันสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
พันสี่ล่าสุดก็ ตอนนี้ก็ เราบอกว่าจะเขาจะหลุดลงไปถึงพันสองพันสองตอนนี้ก็หลุดจากที่เคยให้ไว้ละพันสองวันนี้ต่ำกว่าพันอยู่ที่เก้าร้อยหกสิบนะครับ
อืม
ยังไม่เห็นแสงสว่างเช่นเดียวกันแบบ แบบไม่มีเด้งเด้งวันเดียวลงเด้งวันเดียวลงตลอดนะลงทิ้งหลายวันด้วยนะสำหรับตัวของ Ethereum นะครับตัวนี้
เอาจริง ๆ อาการหนักกว่า Bitcoin อีก
อาอาการหนักกว่าหนักกว่าแล้วก็ Divergence โชว์ไหม
อืม
มีมีดิ้นรนให้บ้างนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่เอาไม่อยู่ครับ
ครับ
ลักษณะของ Divergence ของตัวของ Hidden ก็ไม่โชว์นะ งั้นเรามาดู Time Frame Week ว่า ถ้าแบบนี้ดู Time Frame Week เลยว่าเขาจะไปไหนต่อนะครับ Time Frame Week เนี่ยตอนนี้เขาอยู่หลุดแนวรับสำคัญตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้น Time Frame Week หน้าก็ต้องไปอยู่นี่นะครับประมาณแต่แถวเจ็ดร้อย
นั่นน่ะ เจ็ดร้อยหกสิบ
กว่า
อืม
ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมี base Time Frame Week จริงจะอยู่แถวหกร้อยสี่สิบด้วยซ้ำ base เขา Time Frame Week นะ ซึ่งถ้าดูตามแบบทรงแบบนี้มีโอกาสสูงที่จะลงไป test ได้เลยเพราะยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวให้เห็นนะชุดนี้ครับ
พอ ๆ กับ Bitcoin อะครับ
ครับก็ สำหรับเพื่อนๆที่ ยังติดดอยกันอยู่ตอนนี้ทำได้สองอย่างครับ
<chuckles>
คือหนึ่งทำใจสองไปทำงานหาเงินเพิ่มนะตอนนี้ <laughs> ไม่มีความหวังนะครับสำหรับ
คือเพื่อนผม
Bitcoin ก็ไม่มีตอนนี้
คือเพื่อนผมอย่างซวยเลย ทำ เอ็น เอฟ ที ขาย โอ้โฮ แล้วลงปุ๊บออกปั๊บ ลงปุ๊บออกปั๊บ แล้ว เอ็น เอฟ ที มันจ่ายซื้อขายกันเป็น Ethereum
รับเป็นอีกทีเนี่ย
<laughs>
ขายดีนะครับแต่ได้ตังค์น้อยลงประมาณว่าค่าเงินแข็งขึ้นนะ
เออ ใช่ ใช่ครับ
ส่งออกและค่าเงินแข็งขึ้น
ไป ผมก็พยายามเตือนอยู่ใจเย็น ๆ ถือยาว ๆ ช่วงเนี้ยปิดเลย ไม่ต้องไปนั่ง ไม่ต้องไปดูกราฟ ดูแล้วตกใจ <chuckles>
คือตอนนี้สถานการณ์ในสินทรัพย์เสี่ยงคือสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นคริปโตนะครับ
ได้เดือนละแสนอาจารย์
ก็ไปในโซนทิศทางเดียวนะครับช่วงช่วงนี้ครับ
ครับ
คือเมื่อเดิมทีมีความหวังว่าถ้าเงินเฟ้อแรงๆเข้ามาไว้ที่พวกคริปโต
อืม
แต่ก็จริงไหมฮะพอพอเฟ้อแรงๆก็กลัวกันหมดทุกตลาดแล้วตอนนี้ครับ
กระทบหมดทุกตลาด
อ่านะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าฝั่งของคริปโตนี่แรงกว่าหุ้นเยอะนะแต่ว่า
อืม
หายไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งตอนนี้ใช่ไหมจากจุดหายแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยดูของอย่างของ ถ้าดู time frame week ของ ตัวของนี่เลย Ethereum เนี่ยก็ลงมาจากจุดสูงสุดประมาณแต่แถวสี่พันแปดร้อย
สี่พันแปด
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สี่แปดปลายๆด้วยนะสี่แปดปลายๆลงมาเหลือเก้าร้อยกว่ามันลงมาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
โอ้โห
เกิน แปดสิบ แล้วนะตอนนี้นะ ลงเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยตอนนี้นะครับตอน เอ่อ Bitcoin ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะลงประมาณเกินแถว แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เหมือนกันตอนนี้นะเพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกว่า อย่างนะสำหรับความหวังที่จะเห็นอะไรกลับคืนมาก็อย่างตอนแล้วข่าวว่าตัวของพวก stable coin ล่าสุด ยู เอส ดี ที อะไรก็เริ่ม
อืม
มีข่าวว่าเอาไม่อยู่ในราคาที่ตรงที่เป๊กกันไว้ก็เป๊กไม่อยู่ไม่ได้ตอนนี้นะครับ
เอาไม่อยู่ จะแตกอีกแล้ว <laughs> คือตอนนี้ลงหมดทุกอย่างไหมทองก็
เออ
ทองก็ยังไม่รอดเลย
ใช่ อ่าทองก็ด้วยตอนนี้ตามกันก็คราวคราวก็ประมาณนี้นะครับ
โอเคก็ประมาณนี้
อืมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ